พี่บอกอ้าวแล้วของเราไปไหนหมดพี่โทรหาบีช่วงนี้ว่างไหมพันห้า
โอ้โห ราคาราคาเบสิกมากนะพันห้า
บีบอกไม่ไม่ว่างค่ะ
แต่ว่าพี่เชื่อว่าผมเพิ่งเห็นเนี่ยคือเคยได้ยินว่าหล่อรวย
พี่เหรอหมายถึงพี่ใช่ไหม
ผมเคยได้ยินไงแต่เนี้ยผมเคยเห็นนี่หล่อด้วยรวยด้วย
โอ้ย
จ่ายตังค์เองด้วย
ไม่บอสชมพี่เกินไปแล้วเหรอ นี่บอสก็ชมพี่พี่เขินไปหมดแล้วเนี่ย
พี่ก้องคะ
ฮะ
ขอมอสหอมหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห ไม่ต้องเลย มันจะยุ่งไหนนะบอสหอมแต่เมื่อกี้บีหอมเนี่ยลงตัว ตัว
โอ้โห
นี่ นี่นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปจับมือสักสี่สิบห้าทีเลย
ได้พี่ครับผม
ได้ไปครับ
โอ้โหคนเรานี่เกิดมาไม่เท่ากันจริงนะครับเริ่มจากความสูงก่อนเลยเนี่ย ถ้าเกิดมาสูงหล่อรวยแบบนี้เนี่ยโอ้โหป่านนี้นี่นะ
ถ้าเกิดมาหล่อเสียงดีเล่นละครเก่งเต้นเก่งอย่างมอนี่นะ พี่คงสบายแล้วแบบนี้
แหมพี่ก้อง จริงๆแล้วเนี่ย
สารีพระ
สารีริกธาตุ
เสด็จมาประดิษฐานที่สนามหลวง
สนามหลวง
อยู่กรุงเทพถึงวันที่สาม
ครับผม
แล้วก็จะไปเชียงใหม่ไปภาคอีสานแล้วก็ลงภาคใต้แล้วท่านก็เสด็จกลับไปที่อินเดีย
โอ้โหเป็นความโชคดี
พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ครับผม
ใคร มีจิตศรัทธานะครับก็ไปกราบไหว้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตเรา ผมไปแน่นอนนะคน
ครับ
เป็นโอกาสที่น้อยมากนะที่ที่จะมาได้สักการะท่านถึงที่นี่
ได้ ได้ครับงั้นมอสกับพี่ก้องทิ้งเรื่องธรรมะไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วเราไปชมโชว์ต่อไปดีกว่าครับพี่
จริงป่ะ
ครับผมอ่ะโอเคพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว
พบกับศิลปินท่านต่อไปครับ